หยุดดูแค่ตัวเลขดอกเบี้ยเดี๋ยวนี้ครับ เพราะถ้าคุณมัวแต่ดีใจที่เฟดลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ คุณอาจกำลังพลาดสัญญาณเตือนภัยที่ดังที่สุดในรอบปี สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งในรายการที่จะพาคุณไปเจาะลึก เบื้องหลังตลาดทองคำแบบที่ข่าวทั่วไปไม่บอกคุณครับ เมื่อคืนนี้ ใครที่อดหลับอดนอน เฝ้าหน้าจอรอผลการประชุมเฟดบ้างครับ ผลออกมาก็เป็นไปตามนัด คือเฟดประกาศลดดอกเบี้ยลงอีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ หลายคนเห็นข่าวแล้วก็อาจจะรู้สึกเฉยๆ คิดว่าก็ปกตินี่นา ตลาดรับรู้ไปหมดแล้ว แต่ช้าก่อนครับ ในความราบรื่นนั้น มีคลื่นใต้น้ำที่รุนแรงมากซ่อนอยู่ และมันกำลังจะเปลี่ยนเกมการลงทุนทองคำของคุณครับ คุณเชื่อไหมครับว่า นี่เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่คณะกรรมการเฟดเกิดอาการแตกคอหรือเสียงแตกกันเอง มีกรรมการถึง สาม ท่าน ที่รวมหัวกันโหสวนทาง นี่ไม่ใช่เรื่องปกตินะครับ มันสะท้อนว่าภายในเฟดเองก็กำลังแบ่งฝ่าย และทิศทางเศรษฐกิจข้างหน้า อาจไม่ได้สวยหรูอย่างที่ท่านประธานพาวเวลพยายามบอกเรา แต่สิ่งที่พีกว่านั้น และเป็นสาเหตุที่ผมต้องรีบมาทำคลิปด่วนในวันนี้ คือ แผนลับ บรรทัดเล็กๆที่เฟดแอบใส่เข้ามาในถ้อยแถลงครับ เฟดไม่ได้แค่ลดดอกเบี้ย แต่พวกเขากำลังแอบเปิดประตูหลังบ้าน เพื่อทำสิ่งที่เรียกว่า RMP หรือการกลับมาเข้าซื้อพันธบัตรอีกครั้ง ฟังดูงงๆใช่ไหมครับ แต่ถ้าผมแปลเป็นภาษาชาวบ้านง่ายๆว่า เฟดกำลังเริ่มกระบวนการ แอบพิมพ์เงิน ทางอ้อมเพื่ออัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบ คุณจะเริ่มเห็นภาพหรือยังครับ และเมื่อไหร่ก็ตามที่ดอลลาร์ถูกเสกเข้ามาในระบบเงียบๆแบบนี้ คุณรู้ใช่ไหมครับว่า ราคาทองคำจะตอบสนองอย่างไร วันนี้เราจะมาแกะรอยแผนลับนี้กันครับ ว่าทำไมการเคลื่อนไหวครั้งนี้ถึงเป็นสัญญาณบอกว่า ทองคำกำลังจะวิ่งตามพี่ใหญ่อย่างแร่เงิน ที่พุ่งนำไปก่อนหน้านี้แล้ว อย่ากระพริบตานะครับ เพราะข้อมูลในคลิปนี้ อาจเปลี่ยนมุมมองการลงทุนของคุณในช่วงปลายปีนี้ไปตลอดกาล มาเจาะลึกประเด็นที่ผมจั่วหัวไว้ว่า เฟดวงแตก กันครับ เรื่องนี้สำคัญมาก เพราะมันคือสัญญาณชีพจรของตลาดการเงินโลกที่กำลังเปลี่ยนจังหวะ ปกติแล้ว ภาพที่เราเห็นจนชินตาในการประชุมเฟดทุกครั้ง คือความเป็นปึกแผ่นครับ พอท่านประธาน เจโรม พาวเวล เสนออะไร ลูกทีมส่วนใหญ่ก็จะยกมือเห็นด้วยเป็นเอกฉันท์เปรียบเหมือนกัปตันเรือสั่งหันซ้าย ลูกเรือก็ช่วยกันพายไปทางซ้าย แต่เมื่อคืนนี้ บรรยากาศในห้องประชุมมันเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงครับ จากรายงานการประชุม มีกรรมการเฟดถึง สาม ท่าน ที่ตัดสินใจ โห่สวนทาง หรือมีความเห็นแย้งกับมติหลัก ซึ่งในวงการธนาคารกลาง การที่มีเสียงแตกออกมาเยอะขนาดนี้ ถือเป็นเรื่องใหญ่และหาดูได้ยากมากครับ มันบอกอะไรเรา มันกำลังบอกว่า ภายในเฟดเองเริ่มเกิดความลังเลและแบ่งฝ่ายแบ่งฝ่ายกันอย่างชัดเจนแล้วครับ ฝ่ายหนึ่ง ยังคงหวาดกลัวกับปีศาจเงินเฟ้อ ที่อาจจะฟื้นคืนชีพกลับมาอาละวาดอีก ถ้าลดดอกเบี้ยเร็วเกินไป แต่อีกฝ่ายหนึ่ง เริ่มหน้าซีดเมื่อเห็นตัวเลขเศรษฐกิจที่อ่อนแอแรง และมองว่าถ้าไม่รีบช่วย เศรษฐกิจถดถอย จะมาเคาะประตูบ้านแน่นอน ความขัดแย้งภายในแบบนี้แหละครับ คือสิ่งที่น่ากลัวกว่าตัวเลขดอกเบี้ย เพราะมันส่งสัญญาณเตือนพวกเราว่า การลดดอกเบี้ยในครั้งต่อๆไป จะไม่ราบรื่นเหมือนโรยด้วยกลีบกุหลาบอีกแล้ว การประชุมครั้งหน้าอาจจะมีการโต้เถียงที่ดูเดือดขึ้น หรือที่ภาษาวัยรุ่นเรียกว่า เดือด นั่นแหละครับ และเมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้นำนโยบายการเงินโลกเริ่มเสียงแตก ทิศทางไม่ชัดเจน ตลาดการเงินจะเกิดอาการ แพนิคหรือตื่นตระหนกได้ง่ายมาก แต่ในวิกฤตสารธาแบบนี้ มันกลับเป็นเชื้อเพลิงชั้นดี ให้กับราคาทองคำครับ เพราะทองคำชอบความไม่แน่นอน ยิ่งเฟดทะเลาะกัน นักลงทุนยิ่งไม่อยากถือดอลลาร์และจะวิ่งกลับมาหาทองคำที่เป็นของจริง แต่เดี๋ยวก่อนครับ เรื่องดราม่าในห้องประชุมยังไม่น่าตกใจเท่ากับ เอกสารลับ ชิ้นหนึ่งที่แนบออกมาพร้อมกับผลการประชุม เรื่องนี้คนส่วนใหญ่มองข้าม แต่ผมบอกเลยว่า นี่แหละคือ จุดเปลี่ยนของจริง มันคือคำศัพท์แปลกๆที่เขียนว่า RMP มันคืออะไร และทำไมผมถึงกล้าบอกว่า มันคือการสับขาหลอกของเฟดเพื่อแอบพิมพ์เงิน เราไปไขรหัสลับนี้กันต่อ ในส่วนถัดไปครับ มาแกะรอยเอกสารลับที่ซ่อนอยู่ในถ้อยแถลงกันครับ ตรงนี้แหละครับที่เป็นจุดพีคของเรื่องราวทั้งหมด ในขณะที่นักข่าวส่วนใหญ่พาดหัวข่าวแค่เรื่องลดดอกเบี้ย แต่สายตาของนักลงทุนสถาบันและคนที่อ่านเกมขาด เขากลับไปสะดุดตากับคำศัพท์เทคนิคคำหนึ่งที่เฟดแอบใส่เข้ามาเงียบๆ คำนั้นคือ RMP หรือชื่อเต็มๆว่า Reserve Management Purchase ครับ ฟังชื่อแล้วดูวิชาการน่าปวดหัวใช่ไหมครับ เฟดเขาฉลาดครับ เขาตั้งชื่อให้มันดูซับซ้อน เพื่อให้คนทั่วไปงง และผ่านเลยไป แต่ความจริงแล้ว มันคือกลยุทธ์ สับขาหลอกขั้นเทพครับ เนื้อหาจริง ๆ ของมันคือ เฟดประกาศว่าจะกลับมา เข้าซื้อพันธบัตรระยะสั้นอีกครั้ง โดยอ้างเหตุผลสวยหรูว่าเพื่อ รักษาสภาพคล่องในระบบธนาคาร ให้มันไหลลื่น ไม่สะดุด แต่ถ้าเราแปลไทยเป็นไทยแบบไม่ต้องเกรงใจใคร การที่ธนาคารกลางเสกเงินเข้าไปไล่ซื้อพันธบัตรในตลาด มันก็คือการอัดฉีดเงิน เข้าสู่ระบบดีๆ นี่เองครับ มันคือการแอบพิมพ์เงินแบบเนียนๆ โดยไม่ต้องประกาศเปล่าๆว่า ฉันกำลังทำ คิว อี ให้ตลาดแตกตื่นครับ ลองนึกภาพตามผมนะครับ เหมือนกับคนที่บอกว่าจะลดความอ้วน เฟดบอกว่าจะลดงบดุล แต่ตกดึก แอบย่องไปเปิดตู้เย็นกินเค้กคำโตๆ เฟดทำ โดยบอกตัวเองว่า แค่ชิมนิดหน่อย ไม่เป็นไรหรอก แต่ผลลัพธ์ทางเศรษฐศาสตร์มันโกหกไม่ได้ครับ เมื่อเฟดเริ่มกลับมาซื้อพันธบัตร นั่นหมายความว่าปริมาณเงินดอลลาร์ในระบบกำลังจะเพิ่มขึ้นอย่างเงียบเชียบ และเมื่อปริมาณของสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว มูลค่าของสิ่งนั้นย่อมลดลง ตามกฎธรรมชาติครับ นี่คือเหตุผลที่ผมบอกว่า เฟดกำลังเล่นเกมซ่อนแอบกับเรา เขาปากบอกว่าเศรษฐกิจยังดี แต่การกระทำกลับฟ้องว่าเขากลัวระบบธนาคารขาดสภาพคล่องจนตัวสั่น ถึงต้องรีบอัดฉีดยารักษาเข้าไปเงียบๆแบบนี้ และเจ้ายาขวดนี้แหละครับ คือตัวแปรสำคัญที่จะทำให้สมการราคาทองคำเปลี่ยนไปตลอดกาล พอเข้าใจภาพกลลวงตรงนี้แล้ว คำถามสำคัญต่อมาก็คือ ในเมื่อดอลลาร์กำลังจะถูกทำให้เจือจางลงแบบนี้ ทำไม ทองคำของเราถึงยังนิ่งๆ ไม่ยอมวิ่งปรูดปราดตามตำรา กลับกัน ทำไมรุ่นน้องอย่าง แร่เงิน หรือ Silver ถึงวิ่งแซงหน้าทำ New High ไปก่อนแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นกับทองคำ ทองคำหมดเสน่ห์แล้วหรือเปล่า หรือจริงๆ แล้วมันกำลังรอจังหวะอะไรบางอย่าง เราไปไขปริศนา ความต่างของความเร็ว ระหว่างทองคำกับแร่เงินกันต่อในส่วนถัดไปครับ รับรองว่าถ้ารู้เรื่องนี้ คุณจะมองการ นิ่ง ของทองคำเปลี่ยนไปทันที เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนที่สุด ผมอยากชวนทุกคนมาทำความเข้าใจกลไกของ การพิมพ์เงินแบบง่ายๆกันครับ จะได้รู้ว่าทำไมมันถึงเป็นเชื้อเพลิงชั้นยอดของทองคำ หลายคนเข้าใจว่า การพิมพ์เงิน คือการที่โรงกษาปณ์เดินเครื่องปั๊มธนบัตรกระดาษออกมาเป็นตั้งๆ ใช่ไหมครับ นั่นมันยุคเก่าแล้วครับ ในยุคดิจิทัลแบบนี้ วิธีการที่เฟดใช้ผ่านโครงการ อาร์ เอ็ม พี มันแนบเนียนกว่านั้นเยอะครับ ลองจินตนาการว่า ระบบการเงินสหรัฐเหมือน อ่างอาบน้ำที่มีน้ำอยู่เต็ม นั่นคือเงินดอลลาร์ที่มีอยู่เดิม สิ่งที่เฟดทำตอนนี้ คือการเปิดก๊อกน้ำเพิ่มครับ เมื่อเฟดประกาศรับซื้อพันธบัตรจากธนาคารพาณิชย์ เฟดไม่ได้จ่ายด้วยเงินเก่าที่เก็บไว้นะครับ แต่เฟดใช้วิธี คีย์ตัวเลขในคอมพิวเตอร์ขึ้นมาเฉยๆเลยครับ เสกตัวเลขศูนย์ต่อท้ายเข้าไป แล้วโอนเข้าบัญชีธนาคารเพื่อแลกกับพันธบัตร ปิ๊ง เงินก้อนใหม่ถูกสร้างขึ้นมาจากอากาศธาตุ และไหลเข้าสู่ระบบธนาคารทันที ภาษาเศรษฐศาสตร์เขาเรียกสิ่งนี้ว่าการเพิ่ม Money Supply ครับ แล้วมันน่ากลัวตรงไหน ลองนึกภาพแก้วโอวัลตินที่ชงไว้อร่อยๆนะครับ เปรียบเหมือนมูลค่าเงินดอลลาร์ ถ้าอยู่ดีๆ มีคนแอบเติมน้ำเปล่าลงไปเรื่อยๆ อัดฉีดเงินเพิ่ม รสชาติของโอวัลตินก็จะจืดจาง ลงใช่ไหมครับ ความเข้มข้นมันหายไป เงินดอลลาร์ในกระเป๋าของคุณก็เหมือนกันครับ ยิ่งเฟดอัดฉีดเงินเข้าระบบมากเท่าไหร่ มูลค่าหรืออำนาจการซื้อของเงินดอลลาร์แต่ละใบ ก็จะยิ่งถูกทำให้เจือจางลงเท่านั้น และนี่แหละครับคือจุดที่ ทองคำจะฉายแสงความเป็นพระเอกออกมา เพราะทองคำคือสิ่งเดียวในโลกที่เฟดเสกไม่ได้ครับ เฟดคีย์ตัวเลขสร้างทองคำไม่ได้ รัฐบาลพิมพ์ทองคำออกมาไม่ได้ ทองคำมีจำนวนจำกัดตามธรรมชาติ ดังนั้นเมื่อเงินกระดาษ ดอลลาร์ มีปริมาณล้นโลกและด้อยค่าลง ทองคำซึ่งเป็นเงินที่แท้จริง จึงต้องปรับมูลค่าสูงขึ้น เพื่อรักษาสมดุลของความมั่งคั่งครับ นี่คือกฎเหล็กทางเศรษฐศาสตร์ที่ไม่มีวันตาย และเป็นเหตุผลว่าทำไม แผนลับของเฟดรอบนี้ถึงเป็นข่าวดีระยะยาวสำหรับคนถือทองคำแต่ถ้าทฤษฎีมันเป๊ะขนาดนี้ ถ้าเครื่องยนต์มันร้อนแรงขนาดนี้ แล้วทำไมกราฟทองคำบนหน้าจอตอนนี้มันถึงยังดูอืดๆ อาดอาดทำไมราคายังวนเวียนอยู่แถวแถว สี่พันสองร้อย ไม่ยอมระเบิดตูมตามสักที ในขณะที่เพื่อนซี้อย่าง แร่เงิน หรือ Silver กลับทำตัวเป็นหนังคนละม้วน วิ่งแซงหน้าทำสถิติใหม่ไปไกลลิบ มันเกิดอะไรขึ้นกับทองคำ ทองคำกำลังป่วย หรือกำลัง แกล้งตาย เพื่อรอจังหวะอะไร เราไปไขปริศนา ความย้อนแย้ง ของพี่น้องตระกูลโลหะ มีค่ากันต่อในส่วนถัดไปครับ ทีนี้มาถึงคำถามที่ค้างคาใจนักลงทุนหลายคนที่สุดในตอนนี้ครับ เชื่อว่าเพื่อนๆที่ดูกราฟอยู่คงจะรู้สึก อึดอัด และหงุดหงิด เหมือนกันใช่ไหมครับ ที่เห็นราคาทองคำของเรา เอาแต่นิ่งๆ วนเวียนอยู่แถวแถว สี่พันสองร้อย ดอลลาร์ ไม่ยอมขยับไปไหนสักที แต่พอมองไปดูเพื่อนบ้านอย่างแร่เงิน หรือ Silver โอ้โห มันคนละเรื่องเลยครับ แร่เงินวิ่งปรูดปราดนำหน้าไปไกลมาก ทะลุจุดสูงสุดใหม่เป็นว่าเล่น ทำเอาคนถือทองคำเริ่มใจแป้ว สงสัยว่า เอ๊ะ หรือทองคำจะหมดเสน่ห์แล้ว หรือเงินไหลไปเข้าแร่เงินหมดแล้วใจเย็นๆครับ อย่าเพิ่งด่วนตัดสินแบบนั้น ในภาษาการลงทุน เราเรียกอาการแบบนี้ของทองคำว่า Laggard หรือการ ขึ้นช้ากว่าชาวบ้าน ครับ ซึ่งนี่ไม่ใช่สัญญาณร้าย แต่มันคือพฤติกรรมปกติของตลาดกระทิงครับ ผมอยากเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆ แบบนี้ครับ ให้เพื่อนๆมองว่า แร่เงิน เปรียบเสมือนรถสปอร์ตครับ เครื่องมันแรง ตัวถังมันเบา พอมีข่าวดีนิดหน่อย หรือมีเงินไหลเข้านิดเดียว มันพร้อมจะพุ่งทะยานออกตัวล้อฟรีนำหน้าไปก่อนเลย ว่องไวแต่ก็ผันผวน ส่วนทองคำของเรา เปรียบเสมือน รถถัง ครับมันใหญ่กว่า หนักกว่า มั่นคงกว่า การจะขยับตัวแต่ละทีอาจจะดูอุ่ยอ้าย ต้องใช้เวลาวอร์มเครื่องนานหน่อย แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่รถถังคันนี้เริ่มเคลื่อนที่แล้ว ไม่มีอะไรหยุดมันได้ครับ มันจะบดขยี้ทุกแนวต้านที่ขวางหน้าอย่างทรงพลัง ดังนั้น สถานการณ์ตอนนี้ที่แร่เงินวิ่งนำไปก่อน มันคือนิมิตหมายที่ดีมากครับ เพราะในประวัติศาสตร์การเงิน แร่เงินมักจะทำหน้าที่เป็น หน่วยลาดตระเวน ที่วิ่งไปเช็คทางก่อน และเมื่อหน่วยลาดตระเวนส่งสัญญาณว่า ทางสะดวก เงินเฟ้อมาแล้ว ดอลลาร์อ่อนแล้ว เดี๋ยวทัพหลวงอย่างทองคำจะเคลื่อนพลตามไปติดๆ แน่นอนครับ เพราะฉะนั้น ถ้ามองในมุมกลับกัน การที่ทองคำยังนิ่ง ในขณะที่ปัจจัยพื้นฐาน เช่น การพิมพ์เงิน มันสุกงอมเต็มที่แล้ว นี่ไม่ใช่เรื่องน่าเศร้านะครับ แต่มันคือ ของขวัญ ชิ้นสุดท้ายที่ตลาดมอบให้ ลองคิดดูสิครับ ถ้าทองคำวิ่งตามแร่เงินไปแล้ว ป่านนี้ราคาคงทะลุ สี่พันสามร้อย สี่พันสี่ร้อย ไปแล้ว และเราคงได้แต่นั่งมองตาปริบๆบ่นว่า รู้งี้ แต่การที่มันยังจอดรออยู่ที่ชานชาลา ตรงนี้มันคือโอกาสทองให้คนที่ตกรถ ได้มีจังหวะกระโดดขึ้นรถถังคันนี้ ในต้นทุนที่ยังไม่แพงจนเกินไปครับ ทุกอย่างเตรียมพร้อมไว้หมดแล้ว เชื้อเพลิงก็เติมแล้ว จากเฟด เครื่องยนต์ก็ร้อนแล้ว ขาดแค่ ลมตะวันออก พัดมาเบาๆอีกนิดเดียวเท่านั้น แล้วลมตะวันออกที่ว่านั้นคืออะไร และทำไมช่วงเวลานี้ของปี ถึงเป็นช่วงเวลาที่ทองคำมีโอกาสชนะสูงที่สุด เราไปดูสถิติที่น่าขนลุกของฤดูกาลกันต่อในส่วนถัดไปครับ จำคำว่า ลมตะวันออก ที่ผมทิ้งท้ายไว้เมื่อกี้ได้ไหมครับ ลมที่ว่านี้ไม่ใช่เรื่องไสยศาสตร์นะครับ แต่มันคือสถิติที่แม่นยำที่สุดอย่างหนึ่งในตลาดทองคำ นั่นคือเรื่องของ seasonal หรือฤดูกาลครับ ถ้าใครเทรดทองมานานจะรู้ดีว่า ช่วงเวลาที่หอมหวานที่สุดของทองคำมักจะเริ่มต้นตั้งแต่เดือนธันวาคม ยาวไปจนถึงไตรมาสแรกของปีหน้าครับทำไมต้องช่วงนี้ เพราะนี่คือฤดูกาลแห่งการเฉลิมฉลองของฝั่งเอเชียเราครับ เริ่มตั้งแต่อินเดีย ช่วงปลายปีเป็นฤดูแต่งงานที่พีคที่สุด พ่อแม่ชาวอินเดียจะทุ่มเงินซื้อทองคำเป็นสินสอดให้ลูกสาวแบบไม่อั้น ต่อด้วยพี่ใหญ่จีน ที่กำลังจะเตรียมตัวต้อนรับเทศกาลตรุษจีนในช่วงต้นปีหน้า ซึ่งคนจีนมีความเชื่อฝังรากลึกว่าต้องซื้อทองเก็บเพื่อความมั่งคั่งและโชคลาภ แรงซื้อจริงๆ จากผู้คนนับพันล้านคนเหล่านี้แหละครับ คือ demand ที่แท้จริง ที่จะเข้ามาช่วยพยุงราคา และดันให้กราฟวิ่งขึ้นในช่วงที่ตลาดตะวันตกกำลังหยุดพักผ่อน แต่นอกจากชาวบ้านร้านตลาดอย่างเราๆแล้ว ผู้เล่นระดับวาฬยักษ์ เขาก็ขยับตัวเหมือนกันครับ ลองไปดูข้อมูลของกองทุนทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่าง เอส พี ดี อาร์ Gold Trust ดูสิครับ แม้ช่วงนี้ราคาทองจะนิ่งๆ น่าเบื่อ แต่กองทุนพี่เบิ้มนี้กลับไม่เทขายออกมาหนักๆเลยนะครับ เขายังคงกอดทองคำจำนวนมหาศาลไว้แน่น เหมือนรู้ว่าของดีกำลังจะมา และที่น่าจับตามองยิ่งกว่า คือเหล่า ธนาคารกลางของประเทศต่างๆ โดยเฉพาะในฝั่งตลาดเกิดใหม่ ครับ ธนาคารเหล่านี้กำลังทำภารกิจสำคัญที่เรียกว่า De-dollarization หรือการพยายามลดการถือครองดอลลาร์ แล้วหันมาตุนทองคำเข้าคลังหลวงแทน เพื่อความปลอดภัยจากความเสี่ยงภูมิรัฐศาสตร์ เมื่อรายย่อยจากฤดูกาลและรายใหญ่กองทุนและแบงก์ชาติ ประสานมือกันซื้อแบบนี้ มันเปรียบเสมือนการสร้างฐานคอนกรีต ที่แข็งแกร่งมากให้กับราคาทองคำครับ นี่คือเหตุผลที่ผมค่อนข้างมั่นใจว่า ต่อให้ราคามีการย่อตัวลงมาบ้างระหว่างทาง มันก็จะเป็นการลงเพื่อขึ้นต่อ ไม่ใช่ลงเหวครับ เพราะมีมือที่มองไม่เห็นคอยรองรับอยู่ข้างล่างเต็มไปหมด ทีนี้พอเราเห็นภาพใหญ่ที่สวยหรูแล้ว เราลองซูมเข้ามาดูที่กราฟเทคนิค ตรงหน้าเราบ้างดีกว่าครับ กราฟ สี่ ชั่วโมงตอนนี้กำลังบอกอะไรเรา ตัวเลขไหนคือจุดวัดใจที่ห้ามกระพริบตา เดี๋ยวเราไปกางกราฟดู กล่องมหัศจรรย์ กันในส่วนถัดไปครับ เอาล่ะครับ ทีนี้เรามาเปลี่ยนจากนักวิเคราะห์ มาสวมหมวกเป็นสไนเปอร์ ที่ต้องหาจุดยิงที่แม่นยำที่สุดกันบ้างครับ หยิบมือถือขึ้นมาเปิดกราฟดูไปพร้อมกับผมเลยนะครับ ถ้าเราซูมเข้าไปดูในกราฟราย สี่ ชั่วโมง ตอนนี้เพื่อนๆเห็นเหมือนผมไหมครับ ราคาทองคำกำลังวิ่งอยู่ในรูปแบบที่เราเรียกว่ากล่องสี่เหลี่ยม หรือ Rectangle ที่ชัดเจนมากๆครับ เหมือนเสือที่กำลังเดินวนอยู่ในกรงเพื่อสะสมพลัง จดตัวเลขสำคัญชุดนี้ไว้ให้ดีนะครับ นี่คือลายแทงสมบัติของเราในสัปดาห์นี้ พื้นด้านล่าง หรือแนวรับที่แข็งแกร่งมาก อยู่ที่บริเวณ สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ครับ ส่วนเพดานด้านบน หรือแนวต้านสำคัญ อยู่ที่ สี่พันสองร้อยหกสิบ ดอลลาร์ ตราบใดที่กราฟยังวิ่งอยู่ในกรอบนี้ เราเรียกว่าช่วง sideway หรือช่วงพักตัวครับ ซึ่งเป็นเรื่องปกติมาก หลังจากที่ขึ้นมาแรงๆ เมื่อคืนนี้เราเห็นแล้วใช่ไหมครับว่า พอราคาลงไปแตะพื้นล่างที่ สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปุ๊บ ก็มีแรงดีดกลับ หรือเด้งดึงขึ้นมาทันที แสดงว่ามีคนจ้องรอซื้อตรงนี้เยอะมาก แล้วกลยุทธ์ของเราคืออะไร สำหรับคนที่มีเงินสดรออยู่ ท่องคาถานี้ไว้เลยครับ Buy on Dip หรือย่อซื้อครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ราคาทองเกิดหลุดพื้น สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ลงมาจริงๆ ต้องตกใจขายทิ้งไหม คำตอบคือ ไม่ครับ อย่าเพิ่ง panic ให้คุณมองลงไปข้างล่างอีกนิดเดียวครับ มันมีโซนทองคำหรือ Golden Zone รอรับอยู่ นั่นคือบริเวณ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ถึง สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ครับ ทำไมตรงนี้น่าสนใจ เพราะตรงนี้มีเส้น trend line ขาขึ้นระยะยาวที่ลากมาตั้งแต่เดือนกันยายนมารอรับอยู่ครับ เปรียบเสมือน ตาข่ายนิรภัย ชั้นดี ถ้าราคาร่วงลงมาถึงตรงนี้จริงๆ ผมมองว่าเป็นโอกาสลดกระหน่ำ summer sale ที่ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ เป็นจุดที่ความเสี่ยงต่ำ แต่โอกาสทำกำไรสูงมาก สรุปง่ายๆ คือ โซนนี้คือโซนสะสมของครับ ไม่ใช่โซนหนีตาย แต่ในทางกลับกัน ถ้าพี่กระทิงของเราเกิดฮึดสู้ แล้วดันราคาพุ่งทะลุเพดานด้านบนขึ้นไปได้ละ ฉากทัศน์นั้นจะสวยงามขนาดไหน และเป้าหมายถัดไปที่รออยู่บนยอดดอยคือเท่าไหร่ เราไปวาดฝันถึงกำไรคำโต ในกรณีที่กราฟระเบิดออก กันต่อในส่วนถัดไปครับ ข้ามน้ำข้ามทะเลกลับมาที่ประเทศไทยของเราบ้างครับ เรื่องนี้เป็นยาขำที่นักลงทุนทองคำแท่งในบ้านเราต้องกลืนให้ลงครับ หลายคนบ่นให้ผมฟังว่า แอดมินครับทำไมทองโลกขึ้น แต่ทองไทยไม่ค่อยขยับเลย หรือบางทีทองโลกนิ่งๆ ทองไทยดันร่วงเอาเอาจำเลยของคดีนี้มีชื่อว่าค่าเงินบาทครับ ผมต้องเตือนเพื่อนๆตรงนี้เลยว่า ถ้าแผน RMP หรือการแอบพิมพ์เงินของเฟดทำงานได้ผลจริงๆ ผลข้างเคียงแรกที่จะเกิดขึ้นคือ เงินดอลลาร์จะอ่อนค่าลงครับ และเมื่อดอลลาร์อ่อน ตามกลไกตาชั่งแล้ว เงินบาทไทยจะแข็งค่าขึ้น โดยอัตโนมัติ นี่คือความเสี่ยงครับ เพราะถ้าเงินบาทแข็งโป๊ก มันจะเหมือนมีเชือกที่คอยดึงขาไม่ให้ราคาทองคำแท่งในประเทศวิ่งขึ้นได้เต็มที่ หรือแย่กว่านั้นคือ ถ้าทองโลกขึ้นไม่แรงพอ ทองไทยอาจจะยืนนิ่ง ๆ หรือซึมลงด้วยซ้ำ ฟังดูน่าท้อใจใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ ผมอยากให้ลองปรับมุมมองใหม่ดู ในวิกฤตมีโอกาสเสมอ ถ้าคุณเป็นคนที่เล่นรอบสั้น บาทแข็งคือศัตรูครับ แต่ถ้าคุณคือ นักสะสมหรือคนที่มองเกมยาวข้ามปีบาท แข็งคือ เพื่อนแท้ครับ ลองคิดดูนะครับ ถ้าวันนี้ทองโลกพุ่งไป สี่พันสามร้อย แต่เงินบาทอ่อนไป สามสิบเจ็ด ราคาทองคำแท่งบ้านเราคงแพงหูฉี่ จนคุณไม่กล้าควักเงินซื้อ แต่การที่บาทแข็งในตอนนี้ มันเปรียบเสมือนคุณได้รับ คูปองส่วนลด จากอัตราแลกเปลี่ยนครับ ทำให้คุณสามารถซื้อสินทรัพย์ระดับโลกอย่างทองคำได้ในราคาที่ถูกลง เมื่อเทียบเป็นเงินบาท และกลยุทธ์ที่ผมแนะนำสำหรับนักลงทุนทองคำแท่งไทยในตอนนี้ คืออย่ากลัวบาทแข็ง แต่ให้ใช้มันให้เป็นประโยชน์ ครับ ถ้าทองโลกสามารถระเบิดพลังทะลุแนวต้าน สี่พันสองร้อยหกสิบ ขึ้นไปได้จริง ๆ แรงส่งจากราคาทองโลก จะมีพลังมหาศาลจนเอาชนะแรงฉุดของค่าเงินบาทได้ครับ ทองไทยจะยังขึ้นได้ แต่อาจจะขึ้นช้ากว่าทองโลกหน่อย ซึ่งนั่นไม่ใช่ปัญหา เพราะเมื่อไหร่ก็ตาม ที่เทรนด์ค่าเงินบาทเปลี่ยนทิศ หรือธนาคารแห่งประเทศไทย เริ่มดูแลค่าเงิน คุณจะได้รับกำไรสองต่อทันที คือกำไรจากราคาทองที่ขึ้น และกำไรจากค่าเงินที่เลิกแข็ง ดังนั้นสรุปกลยุทธ์สำหรับคนไทยง่ายๆครับ ช่วงนี้ถ้าเห็นราคาทองคำแท่งย่อตัวลงมาเพราะบาทแข็ง ให้ทยอยสะสม เข้าพอร์ตครับ มองว่ามันคือช่วง นาทีทองในการเก็บของถูก ก่อนที่รถด่วนขบวนนี้จะวิ่งไปไกลจนเราเอื้อมไม่ถึง แต่การจะกระโดดขึ้นรถไฟความเร็วสูงแบบนี้ ถ้าไม่มีเข็มขัดนิรภัย ก็อาจจะบาดเจ็บได้ แล้วถ้ากราฟมัน หลอกเราล่ะ ถ้ามันทะลุหลอกแล้วดิ่งลงล่ะ เป้าหมายข้างบนคือเท่าไหร่ และเราควรวางแผนหนีทีไล่อย่างไร เราไปดูฉากทัศน์สุดท้าย และสรุปแผนการเอาตัวรอดกันในส่วนสุดท้ายครับ มาวาดภาพอนาคตที่หอมหวานกันบ้างครับ ถ้าสมมติว่าแผนการของเฟดทำงานได้ผล และแรงซื้อจากฤดูกาลพาพี่กระทิงดูตัวนี้ พังกำแพงเมืองด่านสำคัญที่ สี่พันสองร้อยหกสิบ ขึ้นไปได้สำเร็จ จะเกิดอะไรขึ้น วินาทีนั้นแหละครับ คือวินาทีที่ท้องฟ้าเปิดโล่งอย่างแท้จริง ในทางเทคนิค เมื่อราคาทะลุกรอบสะสมพลังนี้ขึ้นไปได้ มันมักจะเกิดแรงซื้อตาม หรือ follow buy มหาศาลจากทั้ง robot trade และกองทุนทั่วโลกครับ เป้าหมายแรกที่ราคาทองคำจะวิ่งไปหาแบบไม่คิดชีวิต คือด่านจิตวิทยาที่ สี่พันสามร้อย ดอลลาร์ครับ และเชื่อผมเถอะครับว่าด้วยแรงส่งระดับนี้ สี่ สี่พันสามร้อย อาจจะเป็นแค่ทางผ่านเท่านั้น เพราะเป้าหมายที่แท้จริงของรอบนี้ คือการขึ้นไปทดสอบจุดสูงสุดตลอดกาล หรือ All Time High เดิม และสร้างสถิติใหม่ให้โลกจารึกครับ ทำไมผมถึงกล้าฝันไกลขนาดนั้น ก็เพราะเพื่อนซี้อย่าง แร่เงิน มันทำให้เห็นเป็นตัวอย่างแล้วไงครับ แร่เงินทำ New High ไปแล้ว ทองคำที่เป็นพี่ใหญ่จะยอมน้อยหน้าได้ยังไง มันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีและกลไกราคาที่ต้องวิ่งตามกันครับ ดังนั้น สิ่งที่ผมอยากจะสื่อสารกับเพื่อนๆทุกคนในคลิปนี้ให้ชัดเจนที่สุด คือคำว่า last call ครับ เปรียบเหมือนพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินประกาศเรียก ผู้โดยสารครั้งสุดท้ายก่อนปิดประตูเครื่อง สถานการณ์ของทองคำที่กำลังนิ่งๆ อึดอัดๆอยู่ในตอนนี้ มันคือความสงบก่อนพายุจะเข้า ครับ ตลาดกำลังให้เวลาคุณตัดสินใจ ในขณะที่คนส่วนใหญ่กำลังเบื่อหน่ายกำลังบ่นว่าทองไม่วิ่ง คนที่มองเกมขาด เขากำลังยิ้มและทยอยเก็บของเงียบๆครับ เพราะเขารู้ว่าเมื่อไหร่ที่รถไฟขบวนนี้ส่งเสียงหวูดออกตัว ทะลุ มันจะวิ่งเร็วมากจนคุณกระโดดเกาะไม่ทัน หรือถ้าทัน คุณก็ต้องไปเกาะอยู่บนหลังคาด้วยต้นทุนที่แพงหูฉี่ อย่าเป็นคนที่ต้องมานั่งเสียดายทีหลังว่า รู้งี้ ซื้อตอนที่แอดมินบอกก็ดีนะครับ แต่ในโลกการลงทุนไม่มีคำว่า แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ แม้โอกาสชนะจะสูงแค่ไหน แต่ถ้าเราประมาท ตลาดก็พร้อมจะลงโทษเราเสมอ ดังนั้น ก่อนที่เราจะแยกย้ายกันไปเฝ้ากราฟ ผมมีกฎเหล็ก ข้อสุดท้ายที่จะช่วยรักษาชีวิตพอร์ตของคุณ ให้รอดปลอดภัย ไม่ว่าตลาดจะเหวี่ยงแค่ไหน กฎข้อนี้สำคัญกว่ากราฟ และสำคัญกว่าข่าวเฟดร้อยเท่า มันคืออะไร เราไปฟังบทสรุปและคาถาป้องกันพอร์ตแตกกัน ในส่วนสุดท้ายครับ สุดท้ายนี้ผมขอฝากกฎเหล็ก ข้อสำคัญที่สุดไว้เตือนใจเพื่อนๆนักลงทุนทุกคนครับ ฟังผมวิเคราะห์มาถึงตรงนี้ หลายคนอาจจะตาเป็นประกาย เห็นภาพกำไรลอยมา แล้วอยากจะรีบเอาเงินเก็บทั้งหมดไปทุ่มซื้อทองคำทันที หยุดความคิดนั้นเดี๋ยวนี้ครับ จำคำผมไว้นะครับ การลงทุนไม่ใช่การพนัน เราไม่ได้มาเล่นไฮโล ที่จะต้องแทงหมดหน้าตักในตาเดียวเพื่อรวยทางลัด กฎข้อที่ หนึ่ง ห้าม overtrade หรือใช้เงินเกินตัวเด็ดขาดครับ อย่าไปกู้หนี้ยืมสินมาลงทุน อย่าเอาเงินค่าเทอมลูก หรือเงินที่ต้องใช้จ่ายในครอบครัวมาเสี่ยง เพราะถ้าพลาดขึ้นมา มันไม่ใช่แค่พอร์ตแตก แต่มันคือชีวิตพังครับ กฎข้อที่ สอง มีแผนสำรองเสมอ ถึงแม้ข้อมูล RMP และสถิติฤดูกาลจะบอกว่าทองต้องขึ้นแน่ๆ แต่ถ้ากราฟมันหักหลังเรา ถ้าเจ้ามือทุบหลอกจนหลุดแนวรับสำคัญที่ สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ลงมาจริงๆ คุณต้องกล้าที่จะ cut loss หรือยอมเจ็บตัวเล็กน้อย เพื่อรักษาเงินต้นส่วนใหญ่เอาไว้ แล้วไปรอช้อนซื้อใหม่ข้างล่างที่โซน สี่พันหนึ่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ครับ ท่องไว้เสมอครับว่า กำไรคือความหวัง แต่เงินต้นคือชีวิต รักษาชีวิตไว้ให้ได้ และโอกาสทำกำไรจะมีมาเสมอครับ สรุปภารกิจของเราในสัปดาห์นี้ง่ายๆครับ หนึ่ง จับตาดูแนวต้าน สี่พันสองร้อยหกสิบ ให้ดี ถ้าผ่านได้เมื่อไหร่ คือฟ้าเปิดเตรียมฉลอง สอง อาศัยจังหวะที่เงินบาทแข็งค่าตอนนี้ ทยอยสะสมของถูกเข้าพอร์ตอย่างใจเย็น และ สาม ถ้าคุณไม่อยากพลาดสัญญาณ จุดพลุหรือข่าวสารวงในที่วิเคราะห์ลึกแบบนี้ รบกวนเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานทำคอนเทนต์ดีๆ ต่อไปนะครับ และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดปุ่ม ติดตาม และกดกระดิ่ง แจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เพราะทันทีที่ทองคำระเบิดกรอบเลือกทาง ไม่ว่าจะขึ้นหรือลง ผมจะรีบกลับมาส่งข่าวด่วนให้ทุกคนรู้ทันที คุณจะได้ไม่ตกรถด่วนขบวนสุดท้ายนี้ครับ ขอให้ทุกคนโชคดี มีสติในการลงทุน และขอให้พอร์ตเขียวขจี รวยรวย เฮงเฮงต้อนรับปีใหม่กันทั่วหน้านะครับ สำหรับวันนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ